สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ช่องใจรักพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับมีพระมาแบ่งปันเช่นเคยนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ เดี๋ยวมาเริ่มรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับพี่เป็นพระสมเด็จขาโต๊ะนะครับของหลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ชิมพีนะครับ เป็นชุดกรรมการนะครับ ปีหนึ่งหกนะครับพี่ เป็นชุดกรรมการปีหนึ่งหกนะครับ อันนี้มาพร้อมชุดเลยครับ มีทั้งผงธูปผงใบลานและก็ผงเกสรนะครับ เป็นพระสมเด็จขาโต๊ะนะพี่นะ อ่า มาพร้อมหลังข้าวสาร หลังข้าวสารดำนะครับพี่ หลังมีข้าวสารดำนะครับ อ่า องค์นี้ก็มีหลังข้าวสารดำนะครับพี่ แล้วก็เดี๋ยวดูองค์หนึ่งนะครับ เป็นหลังข้าวสารดำเหมือนกันหมดนะครับ สามองค์นะครับ มีทั้งเอ่ออันนี้เป็นผงธูปนะครับพี่ เป็นพระเนื้อผงธูปนะครับ เก่าสวยนะครับพี่ คราบแป้งยังเดิมๆอยู่เลยนะครับ คราบแป้งเดิมๆอยู่เลยนะพี่นะ องค์นี้เป็นผงใบลานนะครับ หลังข้าวสารดำเหมือนกันนะครับพี่ พระสวยคมชัดลึกนะครับ อันนี้เป็นผงเกสรนะครับ พระมาพร้อมชุดเดิมๆสามองค์นะครับ เป็นชุดกล่องกรรมการเลยนะครับพี่ แบบนี้นะครับผมเอาเอ่อเอาเก้าร้อยบาทนะครับพี่ สำหรับสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ ชุดกรรมการชุดนี้นะครับ เอาไปเก้าร้อยบาทนะพี่นะ รายการต่อมานะครับ เป็น ชุดกรรมการเหมือนกันนะครับพี่ เป็นพระสมเด็จรุ่นอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับพี่ เป็นรุ่นอนุสรณ์สร้างโรงเรียนปีหนึ่งเจ็ดนะครับ มาพร้อมชุด เดิมๆเลยนะครับพี่ มาพร้อมชุดเป็นเซ็ตกล่องเดิมๆเลยครับ มีทั้งชุดผงใบลานนะ ผงเกสร แล้วก็ผงธูปเนาะ อันนี้เป็นผงธูปนะครับพี่ เก่าสวยเนื้อละเอียดเนียนตามากเลยนะครับพี่ อ่า แล้วดูผงธูป เอ้ย ผงเกสร เอ้ย ผงใบลานนะครับ พระสวยเด้งๆเลยนะครับ พิมพ์เพิ่มคมชัดลึกนะครับพี่ พิมพ์เพิ่มเขาคมชัดลึกนะครับ นี่ อันนี้เป็นผง เอ่อ เกสรนะ พระสวยเดิมๆนะครับ พระสวยเดิมๆ อ่า ด้านหลังจะเป็นรูป เอ่อ แบบนี้เลยพี่นะ เป็นเขียนว่าอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะพี่ อ่า มาพร้อมชุด แบบนี้เลยนะพี่นะ ราคาบูชาไม่แพงนะ แบ่งปันบูชาเอาไปเก้าร้อยบาทนะครับ ครบชุดแบบนี้เอาไปเก้าร้อยบาทนะพี่นะ ขอเก้าร้อยบาทนะพี่ รายการต่อมานะ เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับพี่ อ่า เป็นพระเลี่ยงหลวงลำพูนนะครับ เป็นพระเลี่ยงลำพูนนะครับพี่ องค์นี้เป็นพระเนื้อดินลงกุนะครับ เก่าสวยมากนะครับพี่ เก่าสวยมากนะครับ สำหรับ เอ่อ พี่ๆท่านใดนะครับ ชอบหลงไหลนะครับ ในพระเนื้อดินนะครับ พระเลี่ยงหลวงองค์นี้นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ พี่ดูนะครับ คราบกุคราบแบบว่า เอ่อ คราบออกไซด์ของ เอ่อ สนงสนิมของน้ำอะไรเนี่ยเต็มเลยนะพี่นะนี่ แล้วพิมพ์พระเขาคมชัดลึกมากนะพี่นะ พิมพ์เขาคมชัดลึกมากนะครับ นี่ พระโมคคัลลาพระสารีบุตรนะครับ นั่ง ข้างพระพุทธเจ้านะครับอยู่ในซุ้มนะครับพี่แบบนี้เลยพระเลี่ยงหลวงนะครับองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับเป็น พระเนื้อดินนะครับเป็นขุนแผนกุป่ามะม่วงนะครับพี่อ่าจังหวัดสุโขทัยนะองค์นี้คราบราต่างๆนะครับพิมพ์เพิ่มเขาสวยมากเลยนะครับพี่พิมพ์พระสวยคมชัดลึกนะครับอ่าตามซอกแขนนะครับลึกๆมีความคมชัดนะครับพระหน้าตาติดชัดมากนะครับพี่พระหน้าตาติดชัดนะครับแล้วดูนะครับ ร่องรอยความเป็นธรรมชาตินะครับความสวยความงามนะครับพระสวยเดิมๆนะครับสำหรับพระพิมพ์กุป่ามะม่วงนะครับจังหวัดสุโขทัยนะเป็นพระเนื้อดินเก่าเลยนะครับพี่เป็นพระเนื้อดินเก่านะครับมีคราบลาดำๆคุมทั่วองค์พระนะครับและองค์นี้สวยเดิมด้วยนะครับพี่ องค์นี้ขอหกร้อยบาทนะครับองค์นี้ขอหกร้อยบาทนะพี่นะ อ่ะรายการต่อมานะครับเป็นพระถ่ายหลวงปู่สุขนะครับพระอาจารย์สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะบานนี้นะครับเอาไปใส่กรอบอัดรูปนะครับแล้วก็ ตั้งบูชาได้เลยนะครับเป็นภาพถ่ายขาวดำสมัยยุคสองสี่กว่านะครับพี่สมัยยุคสองสี่กว่าดูนะครับภาพถ่ายนี่ออกแบบเป็นหนังไก่เลยนะพี่นะเก่าจริงๆนะครับแบบนี้คือเก่าจริงๆนะครับได้บ้านๆเลยนะพี่นะได้บ้านๆเลยนะครับแบบนี้เลยนะพี่นะเป็นภาพถ่ายขาวดำเก่าๆนะครับบานนี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่บานนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับขอเจ็ดร้อยบาท อ่ะเดี๋ยวขอหลบไปตรงนี้นิดนึงนะพี่นะขอหลบ รายการต่อมานะเป็นพระขุนแผนเคลือบนะครับพี่เป็นพระขุนแผนเคลือบนะครับกุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับพี่เป็นขุนแผนเคลือบเนื้อดินนะครับเป็นขุนแผนเคลือบเนื้อดินสวยๆนะครับองค์นี้พระสวยสมบูรณ์มากนะครับพี่ดูคราบกรุคราบไข่ต่างๆนะครับแล้วดูความคมชัดของพิมพ์นะครับพระสวยแตกลายงาเดิมๆนะครับพี่พระสวยแตกลายงาเดิมๆนะครับความคมชัดนะครับของพิมพ์นะครับสวยเดิมเลยนะครับพี่พระสวยฟอร์มล่ำชัดเจนนะครับด้านหลังนะครับดูนะครับนี่เป็นเนื้อดินละเอียดละเอียดแบบนี้เลยนะครับเป็นขุนแผนเคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับสุโขเออยุธยานะครับแบบนี้เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะ ขอแปดร้อยบาท รายการต่อมานะครับเป็นพระกิ่งเก่านะครับไม่ทราบที่นะครับเนื้อสำริดนะครับมีอุดกริ่งบริเวณสะโพกนะครับด้านหลังนะครับพี่แล้วก็องค์นี้นะครับมีต่อโค้ดแบบนี้ด้วยนะพี่นะ มีต่อโค้ดบริเวณด้านหลังนะครับมีต่อโค้ดนะครับเป็นโค้ดตัวนะนะครับแล้วก็ มีเลขห้าเลขสี่เลขอะไรเต็มเลยนะครับอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับแต่เป็นพระแท้นะครับดูง่ายๆเลยนะครับพี่เป็นพระแท้ดูง่ายๆนะครับนี่ดูก้นถ้วยนะครับก้นถ้วย เขย่านี่กิ่งดังลั่นๆนะครับพี่เขย่านี่กิ่งดังลั่นๆนะครับสวยเดิมนะครับองค์นี้คือสวยเดิมนะครับพี่ดูร่องรอยนะครับการหล่อโบราณนะครับสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะครับโค้ดห้าห้าสองหรือห้าห้าห้านี่แหละพี่อ่าโค้ดสวยมากนะครับ โค้ดสวยมากนะครับแบบนี้เลยองค์นี้เดี๋ยวแบ่งปันบูชาพี่ๆเอาไปหกร้อยบาทนะพี่นะ ขอหกร้อยบาทนะพี่ รายการต่อมานะครับเป็นพระปิดตา ยันยุ่งนะครับแบบนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงปู่เกษมเขมโกหรือเปล่านะครับพี่หรือว่าจะเป็นหลวงพ่อท่านใดนะครับพี่ๆลองพิจารณาดูนะครับพี่ส่วนตัวผมไม่ทราบที่นะครับแบบนี้คือผมดูไม่ทราบที่นะครับเป็นเนื้อเงินหรือเปล่าอันนี้พี่ๆลองพิจารณาดูนะครับถ้าเป็นเนื้อเงินก็ถือว่าหลุดไปเลยนะถือว่าหลุดแล้วก็แบ่งปันกันไปเลยนะครับองค์นี้ผมเอาเจ็ดร้อยบาทพอนะครับพี่องค์นี้ผมเอาเจ็ดร้อยบาทพอนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ของสวยของเก่านะหายากนะปิดตานะหลังยันยุ่งเอ่อเป็นเนื้อเงินหรือเปล่าลองพิจารณาดูนะแต่เอาเจ็ดร้อยบาทพอนะพี่นะเอาเจ็ดร้อยบาทพอ ต่อมานะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับวัดสัตหีบนะครับเป็นเหรียญเก่านะครับเนื้อทองแดงนะครับยุค สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับพี่เป็นเหรียญเก่าสภาพใช้นะครับเป็นเหรียญเก่าสภาพใช้นะเจ้าของเจาะรูแบบในในในตัวเหรียญเลยนะครับพี่แล้วดูเส้นสายความคมนะครับเส้นสายความคมชัดนะครับของเหรียญนะครับเหรียญเก่าคมๆเลยนะพี่นะเหรียญเก่าคมๆนะครับขอบข้างมันขอบกระบอกนะครับพี่ ขอบข้างมันขอบกระบอกสวยๆเดิมๆนะครับอ่าแบบนี้ผมเอาห้าร้อยบาทพอนะพี่นะอ่าไม่สวยนะครับเหรียญนี้สภาพใช้ช้ำหน่อยอ่าว่ากันไปตามสภาพเนาะพี่เนาะเอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะเป็นพระเอ่อ อะไรพิมพ์ระฆังหลังค้อนนะครับวัดระฆังนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับยุคสองสี่กว่าเหมือนกันนะครับที่ออกวัดระฆังนะครับเนื้อหามวลสารนะครับการหล่อโบราณนะครับร่องรอยคราบคาร์บอนนะครับหรือว่าจะเป็นเอ่อคราบเนี่ยไอ เขาเรียกว่าอะไรพี่ ไอ รอยเหมือนเกล็ดกระดี่นะครับขึ้นเลยนะครับพี่องค์นี้เกล็ดกระดี่ขึ้นเลยนะพระเก่าจริงๆนะครับพี่แล้วพิมพ์เพิ่มก็คมชัดนะครับสำหรับเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะครับวัดระฆังนะครับแบบนี้ขอแปดร้อยบาทนะครับพี่ขอแปดร้อยบาท รายการต่อมานะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงนะครับวัดหน้าต่างนอกนะครับเป็นรูปหล่อนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับรูปหล่อเนื้อทองเหลืองนะครับดูการตะไบนะครับเก็บขอบสวยๆนะพี่นะเบอร์ตะไบจะหยาบๆหน่อยนะพี่แล้วก็ดูนะครับ พิมพ์พระนะครับถูกต้องนะครับคาบงคาบเบ้าสวยเดิมนะครับพี่คาบงคาบเบ้าสวยเดิมนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับแบบนี้หล่อในยุค สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับพระไม่ผ่านการใช้เลยนะพี่นะแบบนี้เอาไป แปดร้อยบาทนะครับขอแปดร้อยบาท รายการต่อมานะเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับหลังหนังสือนะครับบล็อกเสาอากาศนะครับพี่เป็นบล็อกเสาอากาศนะครับแบบนี้นะครับเป็นหลังหนังสือนะครับตัวหนังสือนะครับ ด้านหลังนะครับคมชัดลึกนะครับแล้วก็เส้นเสาอากาศนะพี่คมๆเลยนะพี่นะเส้นเสาอากาศคมๆเลยครับเหรียญสวยนะครับองค์นี้สวยมากนะครับแล้วเป็นบล็อกนิยมนะครับหน้าทอหลังเสาอากาศนะครับความคมชัดนะครับของพระนะครับพระสวยคมชัดลึกนะครับนี่พระมีมิติทุกสัดส่วนนะครับ แบบนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะแบบนี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะพี่ รายการต่อมานะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อไป่นะครับวัดกำแพงนะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับพี่เป็นเนื้อทองผสมนะครับแบบนี้หล่อสวยโบราณนะครับองค์นี้ขอ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่องค์นี้ขอ หนึ่งพัน บาทนะครับดูนะครับเบอร์ตะบงตะไบนะครับเก่าๆหยาบๆแบบนี้เลยนะพี่นะตะไบโบราณจริงๆนะครับพี่แบบนี้นะครับเป็นตะไบโบราณเลยนะครับดูง่ายๆนะครับสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อไป่นะครับวัดกำแพงนะครับแบบนี้ขอ หนึ่งพัน บาทนะครับร่องรอยคราบความเก่านะครับนี่แบบนี้สวยๆเดิมๆนะครับขอ หนึ่งพัน นะครับพี่ขอ หนึ่งพัน สวยจริงครับองค์นี้สวยจริงนะครับพี่การันตีให้เลยนะครับ อ่ะรายการต่อมานะเป็นนางกวักนะครับแบบนี้เป็นสายใต้หรือเปล่านะพี่นะแบบนี้เป็นสายใต้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่ๆลองพิจารณาดูนะครับพี่ๆลองพิจารณาดูนะพี่นะแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะพี่นะแบบนี้เอาไปห้าร้อยบาทนะพี่นะเก่าสวยเดิมๆนะครับขอห้าร้อยบาท ต่อมานะครับเป็นพระปิดตานะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะพี่นะอ่ะเดี๋ยว ผมลงไปหลายรอบแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่นะผมเอาเครื่องมือ แกะก่อนนะพี่นะ อ่ะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันพี่ว่าข้างในมันเป็นอย่างไร อ่ะทำไมพี่ๆถึงไม่เช่ากันนะครับพระเนื้องาเก่าๆแบบนี้นะพี่นะเป็นปิดตาหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนะพี่นะปิดตาเก่าๆนะครับโอ้โหแกะออกหรือเปล่านะพี่ แกะออกหรือเปล่านะพี่นะเดี๋ยว งัดก่อนนะพี่นะมันคม อ่ะออกนะพี่นะออกนะ อ่าเป็นปิดตางาแกะเลยนะครับเก่าๆสวยๆครับเนื้องาโบราณนะพี่นะ เนื้องาโบราณเลยอ่าโอ้โอ้ มีกระเด็นนะครับมีกระเด็นนะครับ แรงกล้าด้วยพุทธคุณนะครับพี่อ่าดูนะครับเป็นงาแกะเก่าๆนะครับเป็นงาแกะพระปิดตานะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับดูร่องรอยการแกะงาเก่านะครับนี่แกะเก่าฉ่ำเนื้อใสนิ่งเลยนะครับเนื้อใสนิ่งเลยนะเป็นแกะเป็นไม้ปิดตาเอ้ยเป็นพระปิดตานะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับพี่องค์นี้สวยจริงเก่าจริงนะครับสวยจริงเก่าจริงนะครับแบบนี้ขอ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่แบบนี้ขอ หนึ่งพัน บาทนะครับเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ขอ หนึ่งพัน บาทนะครับมาก่อนปิดก่อนได้เลยนะครับองค์นี้นะครับถือว่าไม่แรงเลยนะครับพี่ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญเดิมบางนางบวชนะครับอ่าของหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับเหรียญลมดำสวยๆเลยนะครับพี่เหรียญนี้ลมดำสวยๆแชมป์ๆเลยนะครับพี่นี่เขียนว่าหลวงพ่อกวยนะครับวัดบ้านแคนะครับพี่อ่าดูนะครับการลมดำนะครับเส้นสายลายยันคมชัดลึกนะครับพี่เหรียญนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทพอนะครับเหรียญนี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นพระ เอ่อหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับพิมพ์พระรอดนะครับสองสี่เก้าเจ็ดนะครับแบบนี้ขอเก้าร้อยบาทนะครับเนื้อว่านไขเยอะๆแบบนี้พี่ขอเก้าร้อยบาทนะครับสวยจริงนะครับพี่ องค์นี้สวยจริงนะครับดูนะครับนี่ โอ้โหคราบไข่ปึกเลยนะพี่นะคราบไข่เก่าๆปึกเลยนะครับสวยจริงๆนะครับสำหรับพิมพ์พระรอดสองสี่เก้าเจ็ดนะครับองค์นี้ขอเก้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหน้าแก่นะครับ ของหลวงปู่ศรีนะวัดเขาท่าบุญนาคปีหนึ่งเก้านะครับพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับความคมชัดนะครับของเส้นสายลายยันเหรียญนะครับคมชัดมากนะครับดูนะพื้นเหรียญตึงคมนะครับแบบนี้เลยแล้วผิวไฟเลื่อๆเลยนะครับพี่ผิวไฟเลื่อๆตัวหนังสือคมเป็นแท่งชัดลึกนะครับนี่แบบนี้นะครับเหรียญดูง่ายนะครับพี่เหรียญเป็นเหรียญที่ดูง่ายมากนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับแบบนี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ขอเจ็ดร้อยบาท รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับเกสาโรนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดำนะครับอ่าสภาพผ่านการใช้เล็กน้อยนะครับสภาพผ่านการใช้เล็กน้อยนะครับเหรียญสวยเดิมๆนะครับนี่มีโค้ดตอกนะครับบริเวณขาโต๊ะนะครับและดูความคมชัดนะครับของเส้นสายลายยันเหรียญนะครับเหรียญเก่าสวยเดิมนะครับเหรียญเก่าสวยเดิมนะครับพี่แบบนี้นะครับขอพี่ๆนะครับนี่ดูดูเส้นขนแมวก่อนนี่วิ่งขอบขอบเหรียญนะครับอ่าเหรียญนี้ขอเจ็ดร้อยบาทเท่ากันนะครับขอเจ็ดร้อยบาทเท่ากันนะครับพี่อ่าเหรียญสวยเดิมนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาท ต่อมานะเป็นพระพุทธชินราชนะครับอินโดจีนนะครับพิมพ์ต้อนะครับพิมพ์ต้อบัวเล็บช้างนะครับแบบนี้เอาหกร้อยบาทนะครับแบบนี้เอาหกร้อยบาทนะพี่นะมาก่อนปิดก่อนได้เลยนะครับขอหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับสำหรับ ชินราชอินโดจีนสองสี่แปดห้านะครับเนื้อหล่อทองผสมนะครับเนื้อหล่อทองผสมนะครับการหล่อโบราณชัดเจนนะครับสวยเดิมดูง่ายนะครับสวยเดิมดูง่ายนะครับ เอาไปหกร้อยบาทนะพี่นะองค์นี้นะครับไม่มีโค้ดนะครับอ่าเนื้อหาแบบนี้ไม่จำเป็นต้องดูโค้ดเลยนะครับดูง่ายเลยเอาไปหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะเป็นพระปิดตานะเป็นพิมพ์พุงป่องนะครับหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับพี่เป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆนะครับแบบนี้นะครับพี่เป็นปิดตาเนื้อสวยๆนะครับโซนผิวออกกรากรานะครับผิวดำๆแห้งๆนะครับพี่ผิวดำๆแห้งๆนะครับแบบนี้นะครับพี่แบบนี้เอาไป เอ่อเอาแปดร้อยบาทแล้วกันพี่องค์นี้ขอแปดร้อยบาทแล้วกันพี่ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับวัดกำแพงนะครับเป็นเหรียญหล่อยุคสองสี่เจ็ดแปดนะครับพี่เป็นเหรียญหล่อสองสี่เจ็ดแปดนะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับดูนะครับร่องรอยการหล่อโบราณนะครับหล่อได้สวยนะครับหล่อได้สวยนะพี่ดูนะครับความเป็นธรรมชาตินะครับคราบเบ้าคราบคาร์บอนต่างๆอ่าแล้วดูความคมชัดของพิมพ์พระนะครับหน้าตาพระยังติดชัดเจนนะครับสวยสมบูรณ์มากนะครับพี่องค์นี้สวยสมบูรณ์มากนะครับสองสี่เจ็ดแปดนะพี่นะเหรียญหล่อดูง่ายนะครับเหรียญหล่อดูง่ายนะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพง เหรียญหล่อสภาพใช้เล็กน้อยนะครับแบบนี้เอา หนึ่งพัน บาทนะครับแบบนี้เอา หนึ่งพัน บาท รายการต่อมานะเป็นหนุมานหลวงพ่อสุนนะครับวัดสารากุลนะแบบนี้เป็นหน้ากระบี่นะครับพี่เป็นหน้ากระบี่แกะด้วยงานะครับองค์นี้เป็นหน้ากระบี่แกะด้วยงาใต้ฐานมีการจานยันอักขระนะครับแล้วพระเก่าเอ้ยตัวนี้เก่านะครับสำหรับหน้ากระบี่นะครับตัวนี้เก่าสวยมากนะครับพี่อ่ะเอาไป หนึ่งพันสี่ร้อย บาทแล้วกันนะพี่นะตัวนี้ขอ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับสำหรับหนุมานหลวงพ่อสุนนะครับหน้ากระบี่นะครับขอ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ต่อมานะเป็นพระหลวงพ่อเนียมนะครับวัดน้อยจังหวัดสุพรรณนะครับเป็นพิมพ์เสียนโล้นนะครับพี่เป็นพิมพ์เสียนโล้นนะครับของหลวงพ่อเนียมนะครับนี่ เป็นพระเนื้อตะกั่วนะครับเป็นพระยุคเก่านะครับของหลวงพ่อเนียมนะครับพี่นี่ดูร่องรอยนะครับคานหล่อเก่าโบราณนะครับสวยเดิมๆนะครับพี่สวยเดิมๆนะครับสำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อเนียมนะครับนี่เนื้อตะกั่วนะครับพิมพ์สองหน้านะพิมพ์เสียนโล้นสองหน้านะครับแบบนี้ขอ แปดร้อยบาทนะครับขอแปดร้อยบาท รายการต่อมานะครับรายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับปริสุทโธนะครับเหรียญนี้มีโค้ดนะครับคมซะด้วยนะพี่นะแล้วมีร่องรอยการจานยันอักขระในทั่วเหรียญนะครับนี่ทั่วบนเหรียญนะครับพี่เหรียญนี้ขอค่าจานหน่อยนะพี่นะขอค่าจานลายมือหน่อยนะครับเอาไปเก้าร้อยบาทนะครับเหรียญนี้ขอเก้าร้อยบาทนะครับพี่ร่องรอยนะครับความเก่าการปั๊มนะครับนี่คมชัดลึกนะครับสองห้าหนึ่งเก้านะครับเป็นเหรียญปีหนึ่งเก้านะครับของหลวงพ่อคูณนะครับ อ่า เอาไปเก้าร้อยบาทนะพี่ รายการต่อมานะเป็นเหรียญเสาห้าบูชาครูนะครับของหลวงปู่หมุนนะครับทิติสิโลนะครับพี่สอง อายุร้อยห้าปีนะครับเป็นเหรียญปั๊มเอ่อ เนื้อทองแดงนะครับและดูความคมชัดนะครับของเส้นสายลายยันนะครับพี่เส้นสายลายยันมีความคมชัดลึกมากนะครับ ปั๊มได้แจ๋วเลยนะพี่นะปั๊มได้แจ๋วเลยนะครับแบบนี้เลยแล้วดูนะครับโอ้โห หลวงปู่หมุนนะครับทิติเซโรนะครับพี่นี่ดูร่องรอยนะครับเสาห้าบูชาครูนะครับแล้วหน้ากากแบบ เพ้นกระไหล่ทองมาด้วยนะพี่นะเขาลงกระไหล่มาด้วยแบบนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะเป็นพระหลวงพ่อพรหมนะครับ เป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมหลังยันสิบนะครับวัดช่องแคนะครับรุ่นเสาห้านะครับพี่เสาห้านะเป็นเหรียญหล่อเนื้อทองนะเอ้ยเป็นเหรียญปั๊มเนื้อระฆังนะครับพี่อ่าแล้วดูนะความคมชัดนะครับ นี่เหรียญปั๊มสวยๆนะแบบนี้ขอห้าร้อยบาทนะครับ ขอห้าร้อยบาทนะครับไม่ต้องลดแล้วนะพี่นะ ราคานี้ลดไม่ได้แล้วนะครับพี่ราคานี้ลดไม่ได้แล้วนะครับ อ่าขอห้าร้อยบาทนะครับสำหรับสมเด็จหลังยันสิบหลวงพ่อผมนะครับ <coughs> รายการต่อมานะเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่รอดนะครับวัดนายลงนะครับพี่เป็นปิดตาเนื้อไม้แกะนะครับเป็นปิดตาเนื้อไม้แกะเก่าๆสวยๆเลยนะครับพี่เป็นปิดตาเนื้อไม้แกะเก่าๆสวยๆนะครับใต้ฐานมีตะกรุดนะครับแบบนี้ขอ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับแบบนี้ขอ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับปิดตาไม้แกะหลวงปู่รอดวัดนายลงนะครับพี่เป็นปิดตาเก่าๆสวยๆนะครับ อ่าเป็นปิดตาเก่าๆสวยๆนะครับพี่นี่นะครับดูร่องรอยการเป็นธรรมชาตินะครับแล้วดูนะครับใต้ฐานมีตะกรุดนะครับขอ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะพี่นะ รายการต่อมานะครับเป็นปิดตาไม่ทราบที่นะครับแบบนี้เอาหกร้อยบาทนะครับดูเลี่ยมพลาสติกเนี่ยพี่ดูเขาใช้นะพี่นะแบบนี้เป็นพลาสติกที่ใช้จริงนะพี่นะบ้านๆเลยนะพี่บ้านๆแล้วปิดตาเนื้อสำริดแล้วนะครับเป็นเนื้อสำริดเก่าๆนะครับพี่เป็นปิดตาที่แบบว่าคลาสสิกนะครับองค์นี้คลาสสิกสวยเดิมนะครับพี่ปิดตาคลาสสิกสวยเดิมนะครับร่องรอยครับความเก่านี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเก่าสวยอยู่แล้วนะครับสำหรับปิดตาเนื้อสำริดนะครับองค์นี้นะครับเอาไปหกร้อยบาทนะครับ ต่อมานะเป็นเหรียญฝาบาทนะครับหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับเนื้อฝาบาทนะครับพี่อ่าเป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะของหลวงพ่อกวยนะพี่นะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกวยเลยนะพี่แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ แบบนี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะอ่าแล้วดูร่องรอยลายยันด้านหลังนะครับคมคมชัดๆแบบนี้เลยนะพี่คมชัดลึกแบบนี้เลยนะพี่นะนี่เส้นสายลายยันสวยงามนะครับสำหรับเหรียญฝาบาทหลวงพ่อกวยนะครับ อ่าเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นสี่นะครับอ่าเป็นบล็อกสิบขีดนะครับพี่เป็นบล็อกสิบขีดเนื้ออัปปาก้านะครับนี่ ดูนะครับสิบขีดตรงนี้นะครับพี่ อ่าเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับสวยๆเดิมๆนะครับเหรียญคมดีจังเลยนะพี่นะเหรียญคมดีจังนะครับสวยนะครับคลาสสิกนะครับเม็ดไข่ปลารอบๆนะครับพี่เม็ดไข่ปลารอบๆนะครับสวยๆนะครับเดิมๆอ่าแบบนี้เลยนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับอ่าบล็อกสิบขีดนะครับรุ่นสี่เหรียญนี้ขอ หนึ่งพัน บาทนะครับ เหรียญนี้ขอ หนึ่งพัน บาท รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญเอ่อ พระธรรมจักรนะครับอ่าเนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพระธรรมจักรนะครับเหรียญนี้เก่ามากนะครับขอแปดร้อยบาทนะครับออกวัดพระธรรมมูลนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับร่วมปลุกเสกนะครับพี่เหรียญเก่ามากนะครับพี่เหรียญเก่ามากนะครับ แบบนี้นี่เก่าๆไปร้อยปีนะครับแบบนี้เก่าไปร้อยปีนะครับเนื้อตะกั่วนะครับคราบไขเก่าๆเลยพี่ คราบไขเก่าๆเลยนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อพระธรรมจักรออกวัดพระธรรมมูลนะครับ <coughs> เอาไปเก้าร้อยบาทนะพี่นะเก่ามากนะครับ ต่อมานะครับเป็นพระพุทธแกะด้วยงานะครับเป็นพระพุทธแกะด้วยงานะครับแบบนี้นะครับแกะเป็นสองหน้านะครับอีกด้านหนึ่งเป็นพิมพ์นั่งสมาธินะครับแกะด้วยงาเก่าๆนะพี่ดูนี่ งาแกะเก่าๆนะแบบนี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับ วันนี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับนี่ดูนะครับความคมชัดนะครับของเส้นสายลายยันของพระนะครับที่แกะด้วยศิลปะเก่าๆแบบนี้นะครับไปหาที่กันเอาเองนะครับพี่แบบนี้ไปหาที่กันเอาเองนะครับขอเจ็ดร้อยบาทนะครับเก่ามากนะครับขอเจ็ดร้อยบาท รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับเป็นเหรียญ หลังยันนะครับปีสองหนึ่งนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับเหรียญสวยแชมป์เลยนะครับพี่ เหรียญนี้สวยแชมป์เลยนะครับนี่ดูร่องรอยนะครับเม็ดผดเม็ดอะไรนะพี่นะอ่าเหรียญนี้เอาไปแปดร้อยบาทนะครับเหรียญสวยแชมป์ๆนะครับ ขอแปดร้อยบาทนะครับดูเส้นสายรายยันด้านหลังนะคมๆแล้วดูเส้นขนแมวนี่ วิ่งแบบโอ้โห คมจัดนะพี่นะคมจัดนะพี่นะแบบนี้เลยเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่ รายการต่อมานะเป็นพระปิดตาเนื้อทองแดงนะครับ แบบนี้เป็นสายใต้นะพี่นะแบบนี้เป็นสายใต้นะเก่าๆเลยนะพี่เป็นปิดตาสายใต้เก่าๆเลยนะครับ นี่เนื้อหาสวยเก่าโบราณนะครับก็ด้านหลังมีจะไอ้มียันนะครับแปะไว้แบบนี้นะครับไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่อท่านใดนะครับแต่ดูเป็นสายใต้นะครับแบบนี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเอาเจ็ดร้อยบาท รายการต่อมานะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับอาจารย์โรนะครับเหรียญนี้ขอแปดร้อยบาทนะเป็นรุ่นแรกนะครับศิษย์ทอสร้างถวายนะครับเนื้อทองแดงนะครับเหรียญสวยเดิมมากนะครับพี่เหรียญสวยเดิมมากนะครับสำหรับเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับอาจารย์โรนะครับพี่นี่เหรียญสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะครับเหรียญสวยคมแบบนี้เลยนะครับอ่าขอเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับเส้นสายรายยันนะครับคมชัดลึกนะครับขอเจ็ดร้อย รายการต่อมานะครับเป็นพระสมเด็จร้อยปีนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับอ่าวัดระฆังนะครับหลังมีปั๊มตายางจากวัดนะครับข้างหลังมีปั๊มตายางจากวัดนะครับแล้วดูเนื้อนะพี่เนื้อเก่านะครับคราบแป้งเดิมๆนะข้างๆพี่ดูรอยตัดเนี่ยพี่ นี่ดูรอยตัดจากแม่พิมพ์นะครับแล้วดูนะครับพระเนี่ยสวยนะครับมวลสารเก่าๆนะครับมีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับพี่นี่ ใช้สูตรเดียวกับการทำสมเด็จสมัยสมเด็จพระพุทธจารย์โตเลยครับเป็นพระ จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับออกวัดระฆังนะครับหลังมีปั๊มตายางจากวัดเดิมๆนะครับ องค์นี้ขอ หนึ่งพัน บาทนะครับ องค์นี้ขอ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่สวยเดิมนะครับขอ หนึ่งพัน รายการต่อมานะเป็นเหรียญหลวงปู่กั่นนะครับวัดพญาตนะครับปีศูนย์เจ็ดนะครับเป็นเหรียญปีศูนย์เจ็ดนะครับ เหรียญเก่าสวยนะครับปีศูนย์เจ็ดนะครับเหรียญหลวงพ่อกั่นนะครับวัดพญาตนะครับแบบนี้นะเปลี่ยนเนื้อทองแดงสภาพสวยนะครับน่าเก็บน่าเช่านะครับอ่าเหรียญนี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับเหรียญนี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับอ่าเหรียญสภาพใช้หน่อยนะครับสภาพใช้หน่อยขอเจ็ดร้อยบาทแล้วกันนะพี่นะ ขอเจ็ดร้อยบาท ต่อมารายการสุดท้ายนะเป็นเหรียญหล่อรูปทรงโล่นะครับของหลวงพ่อไป่วัดกำแพงนะครับเป็นเหรียญหล่อเอ่อเนื้อโลหะผสมนะครับสวยๆเดิมๆนะครับดูนะครับร่องรอยการหล่อโบราณนะพี่นะดูขอบเส้นซุ้มนะครับดูเอ่อสังกตงสังกติติดชัดหมดนะครับองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่สวยเดิมนะครับขอ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะขอ หนึ่งพัน บาทนะพี่อ่าแบบนี้นะครับหาได้ ยากนะครับหาได้ยากนะครับสภาพสวยแชมป์แบบนี้ขอ หนึ่งพัน บาทนะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆนะครับที่รับชมคลิปน้องจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ